ดีครับอาจารย์ บ่าย 2 โมงเกือบบ่าย 3 โมงครับ เสร็จภารกิจแล้วพากันมาต่อนกอยู่โซนบ้านเมืองไผ่คือเก่าครับตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุงอุดร มานำกัน3คนผู้ที่4เซียนหล่องกำลังติดตามมา เลิกโรงเรียน นี่ครับ โซเฟอร์ ครับ พาหมูมาคือเก่าท่านร่อง
ครับผม
ส่วนเซียนแอปนี่ใส่ไว้นี้ ท่านร่องใส่ไว้ใส่ตัวหนึ่ง อยู่ในดอน ส่วนท่านร่องอีกตัวที่สองใส่ไว้ต้นข้อต้นนี้ครับนี่
นกไม้ครับ
นกไม้ดอกเพิ่นเอานกฝึกมา ส่วนผมนี่บ่ทันได้ใส่น้ำมูเด้อครับนี่เจ้าซุปเปอร์เล็กมื้อนี้เอาพะเนียดเถนมายังห้อยอยู่เถียงหน้าคือเก่า บัดที่ขึ้นรถท่านร่องลืมไม้ส้าวครับ โอ้ยเบิดแนวสิเว้าเลยพี่น้องบ่ปีนกกไม้เด้อเมื่อย ลืมไม้ส้าว บาดนี้โทรหาเซียนร่องให้เซียนร่องมานำก้นให้เซียนร่องเอามาส่ง มันสิมาฮอดยามใดบ่จักสิได้ใส่น้ำหมู่บ่ได้ใส่ครับ <laughs> ลืมคักลืมแน่เว้ย เอาหวัดดีไหม
สวัสดีครับ
นี่เซียนแอปครับ โอ้ย หมู่คันแม่นเขาเจ้าได้ก็ได้กวนล่ะผมก็สิได้นั่งเบิ่งล่ะพี่น้อง เฮ็ดจังได <laughs> เนี่ยเอ้ยอยู่เถียงนี่ล่ะซะก่อนเอา ถ่าเซียนร่องซะก่อนครับ ครับพี่น้องเอ้ยบานนี้ก็สิได้อวยเมื่อครับอำลาผ้าจาก พากันเอานกลงแล้วผู้ขาลืมไม้ส้าว ผู้ขาลืมไม้ส้าวเซียนร่องกับนี่ครับมาสมทบ โอ้ยเขาโคตรติดแก้มคอ มาจนว่าค่ำครับหอดบ่ได้ใส่น้ำมู นี่เอาลงแล้วท่านร่องกับเป็นได
แห้ว
แห้ว โอ้ยมื้อนี้ดวงบ่ดีจะลืมไม้ส้าว ลูกเพะ เป็นจังได
แห้ว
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 ปิดเทอมแล้วบ่
ปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดแล้ว มื้ออื่นลาได้ตัวเฮา
ได้เบิดมื้อ
เบิดมื้อจากนี้ไปไปเปิดเทอมวันที่เท่าไหร่
16พุ่นละ16พฤษภา
16พฤษภา แม่งบานบักยาวเลยว่าลงหน้าพอดีเนาะ เดี๋ยวนี้ทาน คนรออีกผู้หนึ่งครับอาจารย์พี่น้อง จากหมู่ไปแก่ได้เด้อคนรอผมอีกผู้หนึ่งเซียนแอป สิงหวานเย็นครับ เจ้าหวานเจี๊ยบ โอ้ มาแล้วครับบานนี้ ถือถุงเขียวพร้อม <laughs> บ่แม่นเพิ่นหมานบ่ครับ อุ้ยจอดจอด โอ้ ว่าสิพากันกินแห้วเพิ่นได้อยู่ตัวครับนี่หนึ่งแต้ม นี่ครับมือยกโป้บ่ได้เด้อมือหนึ่งถือนกมือหนึ่งถือพะเนียดยกนิ้วโป้ขึ้นก็ได้นี่ ปาดเอาตัวได้มาครับเจ้านาย
เพชรโพชัยครับ
เพชรโพชัยแมวขนก็ติดอยู่แก้มพี่น้องไอ้ขนนกมึงดูพุ่นแอกมาให้พี่น้องมึงดู
นี่ครับ
เนี่ยแม่เนี่ยขนหมานติดอยู่แก้มพร้อม <laughs> โอ้ มื้อนี้ยอมรับครับ เซียนแอปหมานผู้เดียวครับ มื้อนั้นผู้ใหญ่น้อยหมานผู้เดียว มื้อนี้เซียนแอปหมานผู้เดียว ป๊าด คือโพดแท้ เอาขึ้นรถ ค่ำแล้ว 6 โมงแลงแล้ว ได้ปิดคลิปอำลาพาจากพี่น้องเฮาเมือ เอาเด้อพี่น้องเอ้ย สิอำลาพาจากแล้วครับ บาดนี้ ปิดท้ายรายการฟังเสียงแคนม่วนๆ ซะก่อน บ่ให้เบิ่งหน้าดอกซุมบ่หมาน เบิ่งแต่หน้าผู้หมานซะก่อน เซียนแอปผู้เดียวนั่นแหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง หวัดดีเด้อครับ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสู่คนครับ